สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนหน่วยผักและผลไม้ วันนี้เป็นวันที่2ของสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของผักและผลไม้ ก่อนจะเรียนกันนะคะคุณนัทมีเพลงสนุกๆให้เด็กได้ฝึกร้องและเต้นออกกำลังกายด้วยกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ก่อนจะเต้นนะคะ ก่อนจะเต้นคุณนัทให้เด็กร้องตามครูก่อน เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม เคยได้ยินไหมคะ อีกครั้งนะคะ เพลงแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม ร้องตามนะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเราจะโยกไปด้านซ้ายนะคะ แบบนี้นะ จับเอวแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ่ะบรรทัดที่สองบรรทัดที่สองบอกว่ามะละกอมะละกอมะละกอเราไปอีกด้านเลยมะละกอมะละกอมะละกอบรรทัดที่สามกล้วยเราจะไปด้านหน้านะคะนี่ด้านหน้ากล้วยกล้วยกล้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้าย ส้มไปกระดกก้นไปด้านหลังนะคะส้มส้มส้มแล้วก็อันสุดท้ายแอปเปิลไปด้านซ้ายมะละกอ กล้วยแล้วก็ส้มเอามาปั่นหมุนเอวเลยนะคะเอามาปั่นเอามาปั่นพร้อมหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วทำเลยนะคุณจะเคาะนะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเอามาปั่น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 อีกครั้งนะคะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเอามาปั่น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 โอเคค่ะได้ออกกำลังกายกันไป2ครั้งนะคะ เหนื่อยไหมคะนานๆจะออกกำลังกายสักทีหนึ่ง ทีนี้เด็กๆตั้งใจนะคุณนัทมีนิทานสนุกสนุกมาให้เด็กดูด้วยเด็กๆตั้งใจฟังนะคะเวลาฟังนิทานเด็กๆฟังแล้วเด็กๆต้องคิดว่าในเรื่องนิทานที่คุณครูเปิดให้ดูเนี่ยเขาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วมีใครบ้างนะคะแล้วเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นเรามาตอบคำถามกันพร้อมแล้วปิดไมค์นะคะเงียบกิ๊บและตั้งใจดูนะคะ
ข้าวสวยข้าวต้ม กินผักผลไม้ขับถ่ายดี เรื่อง พี่สแตม ภาพ ลาลานาเอ็ม ข้าวต้มกินแต่ของโปรด ของมีประโยชน์ส่ายหน้าบายบาย แถมยังไม่ค่อยดื่มน้ำ เททิ้งประจำ เสียดายเสียดาย ตอนเช้าตื่นช้าทุกวัน นั่งอึไม่ทัน กลัวไปเรียนสาย เข้าห้องน้ำได้เดี๋ยวเดียว รีบเร่งจริงเชียวจนไม่ขับถ่าย พักเที่ยงดื่มน้ำอัดลมและกินขนมของหวานหลากหลาย กินจนตัวแน่นพุงป่อง เริ่มจะปวดท้องอึดอัดร่างกาย จะไปห้องน้ำสักหน่อย แต่เพื่อนก็คอยชวนเล่นจนบ่าย หมดเวลาพักกลางวัน ไปอึไม่ทัน อั้นไว้อั้นไว้ เลิกเรียนข้าวต้มปวดท้อง ขับถ่ายไม่คล่อง อึแข็งมากมาย นั่งเบ่งนานจนเจ็บก้น ลำบากลำบนยังอึไม่ได้ ข้าวต้มน่าเป็นห่วงเชียว ดูแล้วซีดเซียวเหมือนไม่สบาย คุณครูอาสาจะช่วย ถ้าหนูเจ็บป่วยก็บอกครูได้ ข้าวต้มค่อยๆยอมรับ อึไม่ออกครับ ก้มหน้าเอียงอาย ครูจึงช่วยบอกวิธี ให้ทำตามนี้ท้องผูกเดี๋ยวหาย เริ่มจากต้องเปลี่ยนขนม ลูกกวาดลูกอมเป็นผลไม้ กินผักประจำทุกวัน กากใยในนั้นจะช่วยขับถ่าย ดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยๆ น้ำหวานดื่มน้อยไม่ต้องเสียดาย เลิกดื่มพวกน้ำอัดลม เปลี่ยนมาดื่มนมดีต่อร่างกาย ขับถ่ายให้เป็นเวลา ตอนเช้าดีกว่า นั่งอึสบาย แต่ถ้ายังอึไม่ออก ไม่เป็นไรหรอก เวลาอื่นได้ ถ้าทำตามที่ครูบอก ยังอึไม่ออก ท้องผูกไม่หาย ควรรีบไปโรงพยาบาล อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวเป็นโรคร้าย ทุกคนถ้าทำตามนี้ ร่างกายจะดี ขับถ่ายง่ายดาย ท้องโล่งก็มีความสุข ได้เล่นสนุก สบายสบาย
อ้าว นิทานจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเนาะ นิทานจบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าในนิทานเนี่ยเขากล่าวถึงใครบ้าง นิทานข้าวสวยข้าวต้มกินผักผลไม้ขับถ่ายดี เขากล่าวถึงใครบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้าวสวยและข้าวต้ม คนไหนไม่กินผักคะ แล้วจะเป็นยังไงคะถ้าไม่กินผัก ใช่แล้วค่ะไม่กินผักไม่กินผลไม้ท้องผูกใช่ไหมคะ ขับถ่ายไม่ได้ก็คืออึไม่ออกนั่นเองนะคะ แล้วเขาต้องทำยังไงอะคะเขาต้องกินผักผลไม้เข้าไปนะคะแล้วก็ต้องฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะกินผักผลไม้แล้วต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะอ้าวทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะจากนิทานเมื่อกี้เขาพูดเลยว่าผักและผลไม้มีประโยชน์ยังไงใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราก็เรียนกันเรื่องว่าผักและผลไม้มีประโยชน์ยังไงก่อนอื่นเด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือผักอะไรคือผลไม้ ตอนอนุบาลหนึ่งเด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะว่า ภาพที่เด็กเห็นเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าอะไรใช่ไหมคะอย่างเช่นภาพนี้เด็กๆรู้ไหมคะคืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะบรอกโคลี แครอท ผักกาดขาวมันฝรั่ง ผักชี กระเพรา ผักบุ้ง หัวหอม ผักกาดขาวกะหล่ำปลีม่วงกะหล่ำปลีเขียวดอกกะหล่ำนี่ตะไคร้เด็กๆรู้จักผักนะคะ แล้วก็วันก่อนที่เราเรียนเรื่องผักสวนครัวคุณนัทจำได้ว่าเด็กรู้จักผักดีเลยล่ะ ผักกับผลไม้มีความแตกต่างกันนะคะ ผักก็คือพืชที่เราใช้เมล็ดปลูกหรือใช้ต้นปลูกหรือใช้รากปลูกแล้วพืชเหล่านั้นจเจริญเติบโตมามีลำต้นมีก้านมีใบเราสามารถนำทุกส่วนเห็นไหมคะเอาทั้งลำต้นแล้วก็ใบมาประกอบเป็นอาหารนะคะส่วนมากผักเราจะกินเกือบทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบนะคะ บางชนิดเรากินรากได้ด้วยนะคะ อ้าวทีนี้เราจะไปดูเกี่ยวกับผลไม้กัน มันมีความแตกต่างจากผักยังไงมาดูนะคะ ผลไม้เด็กๆมองนะ เด็กๆรู้จักผลไม้เหล่านี้ไหมเอ่ย อ้าวคุณครูนี่มันมะเขือเทศนี่นา มะเขือเทศก็จัดเป็นผลไม้นะคะเด็กๆฟังนะคะผลไม้คือ ผล ของต้นไม้ หรือของพืชนะคะที่มีเมล็ดนี่เห็นไหมเมล็ดอยู่ด้านใน ผลไม้คือผลของพืชที่มีเมล็ดอยู่ด้านในเขาจะเรียกว่าผลไม้อย่างภาพนี้ คืออะไรคะ สับปะรดเห็นไหมพอแกะไปก็จะมีอะไรอยู่ เมล็ดมีไหมคะไม่เห็นใช่ไหมแต่มันมีตาอยู่เห็นไหมคะอันเล็กๆจุกๆอยู่นะคะเขาใช้อันนั้นแหละขยายพันธุ์นะคะ เอ๊ะใช่หรือเปล่านะบางคนบอกใช้ต้น ใช้ตรงนี้ก็ได้นะคะเด็กๆดูนะเอ๊ อันนี้ล่ะแก้วมังกรเห็นไหมแก้วมังกรจุดดำๆนี้ก็คือเมล็ดนะคะอันนี้ล่ะ กีวีจุดดำๆก็คือเมล็ดของกีวีนะคะแล้วอันนี้ล่ะนี่คือเนื้อของมังคุด แล้วพอแกะเรากินเนื้อหมดก็จะพบเมล็ดของมังคุดเห็นไหมคะผลไม้ก็คือผลของต้นไม้ที่มีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะอะไรก็ตามที่เราผ่าออกมาแล้วมีเมล็ดอยู่ข้างในแล้วมันเป็นผลของพืชนะคะเขาเรียกว่าผลไม้นั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปรู้จัก ให้ลึกซึ้งกว่านี้มาดูกันเห็นไหมเราสามารถแยกผักและผลไม้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้เป็นผักหรืออันนี้เป็นผลไม้วิธีจำเหมือนที่คุณนัทบอกไปเลยค่ะ ผักกินได้ทั้งรากลำต้นนะคะรากลำต้นใบและส่วนที่เป็นดอกตูมอย่างเช่นอะไรคะ ดอกแค เห็นไหมดอกแคเป็นผักนะคะ ไม่มีเมล็ดอยู่ในส่วนที่เราจะรับประทานจำไว้นะคะผักจะไม่มีเมล็ดอยู่พริกมีเมล็ดอยู่จัดเป็นผลนะคะเป็นผลไม้นะพริกแล้ว กระเจี๊ยบล่ะกระเจี๊ยบก็จัดเป็นผลไม้นะคะเพราะมีเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยก็จะเป็นพวกผักกาดขาวเห็นไหมเราสามารถกินทั้งใบกินทั้งลำต้นมันได้เลยผักโขมแครอทนะคะเห็นไหมบรอกโคลีหอมใหญ่คะน้าเหล่านี้เป็นผักนะคะเด็กๆจำดีๆนะต่อมามาดูผลไม้ ผลไม้คือผลที่ออกจากดอกของพืชและมีเมล็ดอยู่ในผลนั่นเองเห็นไหมอะโวคาโดเป็นผลแล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในข้าวโพดนะคะเป็นผลนะคะเป็นผลของต้นข้าวโพดพริกหยวก ฟักทองแตงกวาแตงกวาก็ถือว่าเป็นผลนะคะ เป็นผลเพราะมีเมล็ดอยู่ด้านในด้วยนะมะเขือเทศแอปเปิ้ลแตงโมสับปะรดและส้มนะคะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เป็นผลออกจากดอกของพืชแล้วก็มีเมล็ดอยู่ด้านในเราเรียกว่าผลไม้นะคะประโยชน์ของผลไม้เมื่อกี้บอกไปแล้วมาดูกันมันมีประโยชน์ยังไงนะ ผักผลไม้5สีนี้นะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเห็นไหม มีสีอะไรบ้างไปดูกัน เห็นไหมคะผักและผลไม้สีเขียวเมื่อเรากินผักผลไม้สีเขียวเด็กๆดูนะมีอะไรบ้างเนี่ยแตงกวาบรอกโคลีคะน้าแอปเปิ้ลผักกาดขาวลูกกีวีเห็นไหมคะ ผักและผลไม้สีเขียวทำให้ ผิวสวยนะคะผิวสวยงามสดใส ช่วยในระบบขับถ่ายดีแล้วก็ไม่ทำให้เราเป็นโรคมะเร็งนะคะมะเร็งเนี่ยเป็นแล้วเจ็บปวดทรมานมากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกินผักและผลไม้นะคะ มาดูต่อมาผักและผลไม้สีขาวหรือสีน้ำตาล ประเภทของผักนะคะเขาบอกว่า5สีเนี้ยมีประโยชน์มากๆรักษาภูมิคุ้มกันใครเป็นภูมิแพ้บ้างคะคุณนัทเลยค่ะคุณนัทเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศได้กลิ่นธูปกลิ่นบุหรี่ไม่ได้เลยหายใจไม่ออกเลยนะคะคุณนัทต้องกินผักชนิดนี้เยอะๆนะคะลดไขมันและคอเลสเตอรอลเห็นไหมคะมีอะไรบ้างล่ะนี่มัน หอมหัวใหญ่เห็นไหมคะมันแก้วมะพร้าวเห็นไหมคะสีขาวสีน้ำตาลนะคะหัวมันต่างๆนะคะที่เป็นสีตามนี้นะคะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยกระเทียมเห็นไหมคะกระเทียมกินแล้วลดไขมันนะคะนี่กระเทียมด้วยนะกระเทียมหัวหอมนะคะ เอามาดูต่อมา ผักและผลไม้สีม่วงเด็กๆดูนะ ผักและผลไม้สีม่วงมีอะไรบ้างนี่เลยมันม่วง แล้วก็อะไรคะบีทรูทแล้วก็อะไรคะ องุ่นนะคะองุ่นม่วง แล้วก็มะเขือม่วงเห็นไหมมีกระหล่ำปลีม่วงด้วยนะแต่ในรูปไม่มีเห็นไหมนี่บีทรูทนะคะต้านเชื้อโรคต้านเชื้อไวรัสอย่างเช่นเชื้อหวัดเกิดจากไวรัสโควิดเกิดจากเชื้อไวรัสเห็นไหมคะชะลอการเสื่อมของเซลล์ก็คือทำให้แก่ช้าลง นะคะเขาเอาไปทำครีมบำรุงผิวหน้าบำรุงผิวพรรณเยอะแยะเลยเพราะว่ามันชะลอเซลล์นะคะไม่ให้เซลล์เนี่ยเหมือนผิวหนังของเรานะคะพอเวลาเราเป็นรอยนิดนึงก็จะมีผิวหนังย่นออกมาใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเซลล์นะคะเซลล์ผิวหนัง เราจะต้องทานผักชนิดนี้เข้าไปเพื่อทำให้บำรุงเซลล์นะคะบำรุงไม่ให้เราแก่เร็วนะคะบำรุงเส้นผมโอ้ไม่น่าล่ะคุณนัทชอบกินมันม่วงมากเลยแล้วก็ชอบกินมะเขือม่วงผมคุณนัทเนี่ยยังดกอยู่เลยนะคะแล้วก็ยังดำอยู่เลยแล้วก็เงาด้วยนะคะ เอามาดูผักต่อมา ผักและผลไม้สีเหลืองหรือสีส้มอะไรบ้างนะอ๋อนี่ไงแครอทนี่เอง ฟักทอง มะละกอ ส้มมะม่วงแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ผักผลไม้เหล่านี้ช่วยบำรุงผิวพรรณเห็นไหมเขาบอกว่ากินแครอทแล้วแก้มจะแดง ทำให้ผิวพรรณสดใสชุ่มชื้นนะคะก็คือไม่แห้งนะคะผิวไม่แห้งเวลาเราฤดูหนาวนะคะถ้าใครผิวแห้งมากๆเวลาเราเล็บขูดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นขาวๆเด็กๆดูของคุณนัทนะคุณนัทกินผักเยอะคุณนัทก็จะไม่ขึ้นขุยอะไรเลยนะคะแล้วก็ลดโอกาสการเกิดมะเร็งคุณนัทบอกแล้วโรคมะเร็งน่ากลัวมากเลยนะเป็นคนเป็นแล้วเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเราต้องทานผักผลไม้ตั้งแต่เล็กๆนะคะเพื่อให้มีกากใยอาหารเพื่อให้มีวิตามินและเกลือแร่อยู่ในร่างกายของเรานะคะแล้วผักผลไม้สีเหลืองก็สีเหลืองและสีส้มก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลก็คือไขมันคอเลสเตอรอลนะคะที่เกาะอยู่ตามผนังตาม เส้นเลือดตามอะไรของเรานะคะให้ลดน้อยลงนะคะคนที่อ้วนก็คือจะมีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันสูงนะคะต้องกินผักและผลไม้เข้าไปเยอะๆนะคะกินแทนแป้งเข้าไปนะคะ มาดูต่อมา ผักและผลไม้สีแดงเขาบอกว่าลดการเกิดสิวอะไรสีแดงบ้างล่ะนี่ไง ชมพู่ สตรอเบอรี่แก้วมังกรพริก แตงโม แล้วก็อะไรคะ บีทรูทมันจะมีหลายสีนะคะมีสีแดงสีม่วงแก้วมังกรก็มีสีขาวและสีม่วงสีแดงเห็นไหม แล้วก็มาดูนะคะช่วยให้ผิวทนต่อแสงแดด แสดงว่าถ้าเรากินผลไม้เหล่านี้จะทำให้อะไร ผิวเราเนี่ยสดใสเหมือนกันต่อสู้กับแสงแดดได้ดีนะคะป้องกันโรคมะเร็งเด็กๆสังเกตไหมว่าผักหลายชนิดเลยเมื่อกี้ทั้งสีเขียว สีอะไรคะสีขาวสีน้ำตาลสีแดงสีเหลืองเกือบทุกสีเลยจะต้านมะเร็งได้นะคะ เห็นประโยชน์ของผักและผลไม้หรือยัง คนที่ไม่กินนะคะคนที่ไม่กินผักไม่กินผลไม้เลยเหมือนเมื่อกี้เลย ในนิทานเรื่องข้าวสวยกับข้าวอะไรคะ จำได้ไหม ข้าวหอมข้าวสวยเขาเป็นยังไงคะเขาไม่ทานผักไม่ทานผลไม้เขาท้องผูกเห็นไหมเวลาอึเจ็บก้นเลยบางคนก็เลือดไหลเลยนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ทานผักไม่ทานผลไม้ความจำก็จะไม่ดีปวดหัวง่ายด้วยนะคะแล้วก็ผิวพรรณเห็นไหมคะเป็นผื่นง่ายเพราะร่างกายขาดวิตามินนะคะ ความจำไม่ดีเพราะร่างกายขาดเกลือแร่นะคะ แล้วก็จะเป็นหวัดเห็นไหมไม่มีภูมิคุ้มกันนั่นเองเราต้องทานผักและผลไม้สร้างภูมิคุ้มกันเรานะคะจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่ติดเชื้อโรคง่ายๆนะคะ มาดูค่ะคนที่ทานผักและผลไม้เป็นยังไงร่างกายหน้าตาเป็นไงคะสดใสร่าเริงเลยผิวพรรณสวยเห็นไหมคะขาวสวย แล้วก็แข็งแรงที่สำคัญแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะคะเอาละค่ะ เด็กๆรู้แล้วนะว่าประโยชน์ของผักผลไม้มีมากเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทานผักและผลไม้นะคะให้ครบ5สีเลยนะในแต่ละสัปดาห์นะคะ ผักผลไม้5สีช่วยต้านโรคได้นะคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆมาดูกิจกรรมเสริมนะคะ ทักษะคณิตศาสตร์กันเขาบอกว่าแปลภาพเป็นตัวเลขนะคะดูดีๆนะเขียนตัวเลขอะไรคะให้สัมพันธ์กับผลไม้ในช่องเด็กๆดูนะ เลขอะไรเอ่ยเลขหนึ่งเขาใช้ส้มแทนเลขหนึ่งเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะคุณนัทหาปากกาก่อน เขาใช้ส้มแทนเลขหนึ่งใช่ไหมคะภาพแรกนี่ช่องแรกคือส้มส้มตรงนี้คือเลขหนึ่งใช่ไหมตรงนี้เด็กๆก็ต้องเขียนเลขหนึ่ง แล้วเขาใช้ภาพอะไรแอปเปิลแทนเลข2ตรงนี้แอปเปิลไหมไม่ใช่เขาใช้สตรอเบอรี่แทนเลข3ตรงนี้สตรอเบอรี่ไหมไม่ใช่ เขาใช้มังคุดแทนเลข4ตรงนี้คืออะไรมังคุดเราต้องเอาอะไรคะเลขอะไรมาใส่เลข4ค่ะนี่เห็นไหมแทนภาพ เลข4แล้วช่องนี้ล่ะคะคืออะไรส้ม เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าส้มคือเลข1เด็กๆก็ใส่เลข1นะคะแทนเลข1ส้มคือเลข1นะคะเอาลบก่อนไม่สวยนะขอลบก่อนจึงจึง ส้มคือเลข1นะคะ เราจะต้องใช้ปากกา เขียนเลข1ลงไปจึ๊บแบบนี้นะคะลูกเลข1แล้วนะต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ยแอปเปิลแอปเปิลเขาให้ไว้คือเลขอะไรคะเลข2เราก็เขียนเลข2เห็นไหมคะ นี่ตัวอย่างนะคะ ช่องนี้ให้เด็กเขียนเองนะช่องนี้คุณน้าให้เด็กเขียนเองนะดูภาพถ้าส้มใช้ แทนเลข1ส้มใช้เลข1ส้มเลข1สตรอเบอรี่เลข3เด็กๆก็เขียนเลข3ดูตามตัวอย่างนะคะลองทำมาดูนะต่อมาหน้าที่2เขาบอกว่าสังเกตแบบรูปโดยการ วางชุดแบบรูปเดียวกันและกากบาททับภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เห็นไหมเอ่ยเขาบอกว่าภาพแรกนะ แตงโม กล้วย ส้ม แตงโมกล้วยส้มก็ถามว่าตัว A เนี่ย มันจะต้องเอาภาพอะไรมาใส่ นะแตงโมกล้วยส้มแตงโมกล้วยส้มเอ๊ะแล้ววันนี้จะต้องเป็นอะไรนะเป็นส้มแตงโมหรือแตงโมส้มเห็นไหมขึ้นต้นด้วยอะไรก่อน แตงโม กล้วยส้ม แตงโมกล้วยส้มอันนี้จะต้องใส่อะไรก่อนคะรู้ไหม รู้ไหมเอ่ย ต้องใส่อะไรคะ รู้ไหมคะ ดูนะเราต้องใส่อะไรเอ่ยดู แตงโมกล้วยส้ม แตงโมกล้วยส้ม แล้วเขาจะสลับกัน เราต้องใส่อะไรเอ่ย คิดออกหรือยังคะ เราต้องใส่อะไรคะ เราต้องใส่อะไรนะตัว A เห็นไหมคะตัว A เห็นไหมตัว A นึกออกไหมลูก A กับอะไร A กับ B หายไปแล้วก็กาอันนี้เลยเห็นไหมคะ A กับ B เห็นไหมคะก็คือใส่แตงโมแล้วก็ส้มนั่นเองเอามาดูข้อหนึ่งเมื่อกี้คุณนัทลืมข้อหนึ่งดูใหม่นะ ส้มแอปเปิ้ลดูดีๆนะส้มแอปเปิ้ล ส้มแล้วก็อะไรหายไปแล้วก็ส้มแอปเปิลเด็กๆคิดว่าเราจะเอาภาพไหนไปใส่ ภาพเดียวนะ ภาพอะไรคะส้ม แอปเปิลหรือเอาทั้งส้มและแอปเปิลไปใส่ รู้หรือยังเอ่ย รู้หรือยังคะ แอปเปิลค่ะถูกต้องค่ะเราต้องเอาแอปเปิลนะคะไปใส่เรากาแบบนี้นะคะข้อนี้ทำเองนะ ทำได้ไหมคะข้อนี้ทำได้ไหม ลองทำมานะลองดูตัวอย่างสองข้อข้างบนแล้วลองไล่ดูนะคะ ต่อมาตัวเลขบ้าง2 4 6ดูนะ2 4 6 2 4เอ๊ะแล้วอะไรหายไปอะไรหายไป4 6หรือว่า6 4หรือว่า6 2เด็กๆดูตัวอย่างให้ดูจากตรงนี้นะให้ดูจากตรงนี้ ดูจากตรงนี้เลย2 4 6 2 4 6 2 4จุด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 รู้คำตอบและอย่าลืมกามานะอ้าวต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณนัทขอแคปหน้าจอก่อนนะ ต่อมาคุณนัทก็จะมีอะไรอีกไปดูกันหน้าต่อไปนะคะ ไปดูหน้าต่อไปกัน โอ้ขอลบก่อน อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคุณนัทขอเอายังลบก่อนมันติดมาโอเค เป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านนะคะ วันนี้เราจะอ่านในบทที่ อะไรคะ บทที่8สระอีเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วก็มาอ่านพร้อมกันเลยนะคะในหนังสืออ่านเก่งพูดดีเล่มนี้นะคะ อ่านเก่งพูดดีเล่มนี้นะคะเปิดมาบทที่8สระอีมีตัวสะกดนะคะอ่านตามนะคะ จออีนอจีน อันนี้หลังจากเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆจะอ่านตอนไหนก็ได้ตอนเย็นตอนค่ำนะคะอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ อ่านคล่องแล้วเมื่อไหร่ก็ค่อยอัดคลิปการอ่านส่งมาให้คุณครูนัทนะคะ คุณครูนัทเห็นอ่านเก่งหลายคนเลยคุณนัทแอบแปะดาวไว้ในใจแล้วนะคะใครที่ยังไม่เคยส่งคลิปการอ่านเลยคุณนัทก็จำได้ด้วยนะคะส่งมาด้วยนะคะอ่านดูนะ อ่านตามค่ะจออีนอจีนเห็นไหมนอหนูสีแดงๆคือตัวสะกดนะคะ ปออีนอปีนออกเสียงแบบนี้นะคะ ปออีกอปีกชออีกอฉีก หออีบอหีบ ถออีบอถีบ ขอ อี ดอ ขีด ชอ อี ดอ ฉีด รอ อี ดอ รีด มอ อี ดอ มีด อีกครั้งนะคะ อ่านใหม่อีกครั้งนะ บทที่8สระอีมีตัวสะกด จอ อี นอ จีน จอ อี นอ จีน ออกเสียงชัดๆเหมือนครูนะคะ ปอ อี นอ ปีน ปอ อี กอ ปีก ชอ อี กอ ฉีก หอ อี บอ หีบ ถอ อี บอ ถีบ ขอ อี ดอ ขีด ชอ อี ดอ ฉีด รอ อี ดอ รีด มอ อี ดอ มีด สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะอ่านให้คล่องก่อนนะคะทำการบ้านเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาด้วยนะคะแล้วก็ฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านส่งครูนัทมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้จบคลิปการสอนลงแล้วนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องให้หนูมาเรียนผ่านคลิปนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ